สวัสดีครับ ตู่ & ธรรมทำโกโก้ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เช้านี้ก็มาเดินดูโกโก้ข้างบ้านนะครับ ที่ปลูกไว้อายุต้น สี่ ปีกว่านะครับ จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการเปลี่ยนฤดูนะครับ หรือเข้าหนาวนะครับ สังเกตวันนี้นะครับว่า สี่ห้า วันมานี้จะมีอุณหภูมิที่ลำปางเนี่ยต่ำลงไปจนถึง สิบ กว่าองศานะครับ กลางคืนหนาว ตอนเช้ามาให้น้ำ กลางวันอากาศ สามสิบถึงสี่สิบ องศาได้นะครับ นี่คือ สาม ฤดูใน ช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมย้ำอยู่เสมอครับ คนที่ปลูกโกโก้หรือพืชก็ตามนะฮะ ต้องเสริมสร้างความภูมิคุ้มกันนะครับ ก็เรียกว่า เสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดการช็อกหนาว หลายคนโทรมาสอบถามผมนะครับ ไลน์มาถามถาม inbox มาสอบถามว่า คุณธรรมมีวิธีการแก้ยังไง เพราะในสวนเจอปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมเรื่องของภูมิคุ้มกันให้กับ ก็เรียกว่าไม่ให้ห่มผ้าห่ม ห่มพืชให้ก่อนที่จะเข้าหนาวนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งสังเกตได้ว่านะครับที่ผมปลูก หลังจากที่ใช้อัลตร้ากรีนมานะครับ ผม ทดลองใช้นะครับ ตั้งแต่สองรอบก็คือนะครับ ปีหนึ่งที่ใช้สองรอบคือต้นฝนกับปลายฝนคือการเตรียมให้พืชนะครับ ปรับเปลี่ยนฤดูนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีแคลเซียมสูงนะครับ เห็นไหมฮะห่มห่มแล้วก็จะไม่เอาใบทิ้งเลยนะครับ มันย่อยสลายก็จะเป็นฟอสฟอรัสให้กับ พืชต่อไปนะครับ แคลเซียมสูงนี่แหละครับที่จะไปช่วยให้ พืชนะครับไม่ ไม่กระทบนะครับกับอากาศนะฮะสังเกตได้ง่ายๆต้นนี้นะครับ ปกติครับโทรมมากเลยนะครับ ถ้าใครติดตามคลิปย้อนหลังครับผมนะครับ โทรมมากเลย ตอนนี้ติดลูกเยอะมากเต็มเลยครับ แล้วไม่มีสลัดลูกทิ้งด้วย สลัดลูกน้อยมากนะครับ ติดลูกเต็มเลยนะครับ นะฮะเต็มเลยนะครับ นะครับ อาจจะเป็นสีเขียวเหมือนกัน <laughs> ยังมองไม่ค่อยเห็นนะฮะเต็มเลยเต็มต้นเลยครับ สลัดลูกทิ้งน้อยมาก ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ เก็บไปหลายรอบแล้วครับเนี่ยแล้วก็เริ่มติดลูกใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะนี่ข้อดีของลักษณะของโกโก้นะครับ ติดลูกใหม่ ติดตาดอกนะฮะนะครับ ติดตาดอกขึ้นมาใหม่ ก็มีที่รอสุกก็มีหลายลูกนะฮะเห็นไหมฮะ นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ใช้อัลตร้ากรีนเก็บไปหมดแล้วนะครับเหลืออยู่ไม่กี่ลูกนะครับ ใบเริ่มเปลี่ยนนะครับ จากสีเหลืองๆเริ่มเริ่มเริ่มกลับมาเป็นเขียวแล้วนะครับคลอโรฟิล เริ่มกลับมานะฮะนะครับ เนื่องจากว่าเลี้ยงลูกเยอะนะครับ ในการพักต้นก็เริ่มกลับเปลี่ยนกลับมานะครับ เปลี่ยนกลับมา อ่าเห็นไหมฮะอีกลักษณะตัวหนึ่งต้นหนึ่งนะครับมาดูนี่เลย ก็คือ ไอ ซี เอส เก้าสิบห้า สลัดลูกน้อยมากครับ นะครับผมก็จะมีการคัดลูกออกไปบ้างแล้วนะครับเพื่อให้มันติดลูกนะครับ เพื่อไม่ให้มันต้นมันโทรมด้วยนะฮะ ติดลูกเยอะมากนะครับใบสมบูรณ์สังเกตความสมบูรณ์ของใบนะครับถ้าถ้าเกิดว่ามันเจอกระทบหนาวนะครับใบจะเป็นสีเหลืองเหลืองแล้วก็ไหม้มีรอยไหม้บนใบนะครับรอยไหม้บนใบเนี่ยอาการช็อกหนาวของพืชนะครับถ้าไม่มีพืชพี่เลี้ยงนะครับแล้วไม่น้ำไม่พอนะฮะ ก็แก้ด้วยการใช้ ให้น้ำนะครับแล้วก็ ฉีด ตัวที่ป้องกันการกระทบของ เอ่อเขาเรียกว่าการซ้ำเติมของเชื้อโรคก็คือพวก ราน้ำค้างราใบไหม้กลับเข้ามาก็คือใช้ไตรโคเดอร์มาหรือพวกยากำจัดเชื้อรานะครับฉีดฉีดป้องกันไว้เลยนะครับ ใบคือห้องปรุงอาหารเนี่ยครับมีปัญหาปุ๊บนะครับมันก็จะส่งผลให้พืชชะงักการเติบโตเนาะมีการสลัดลูกทิ้งนะครับลูกเม็ดลีบเมล็ดงอกภายในฝักนะครับตามมาปัญหาเยอะแยะ แต่ถ้าฉีดป้องกันไว้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะเห็นใบไหมฮะ ใบเขียว มันเข้มนะครับแบบเนี้ยนะครับ พืชก็จะ มีภูมิคุ้มกันนะครับก็จะยาวไปจนถึงนู่นนะฮะ มีนาเมษาได้นะครับอย่าขาดน้ำก็แล้วกันนะครับประมาณนั้นเนาะ รีบกลับไปแก้นะครับถ้าใครเจอปัญหานี้ก็คือให้น้ำนะครับแล้วก็ ป้องกันนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปให้อาหารทางใบเพราะใบใบมัน มีปัญหาแล้วก็ถ้า นั่นก็คือให้อาหารทางโคนเพื่อดันดันเข้าไปเพื่อให้แตกยอดใหม่เนาะนะครับต้นนี้ก็เหมือนกันครับลูกใหญ่ขึ้น ฉีดอัลตร้ากรีนมานะครับแคลเซียมก็จะทำให้ผลใหญ่ขึ้นนะครับ ผลสมบูรณ์ขึ้นนี่ก็เก็บไปหลายรอบเหมือนกันนะครับรอสุกอยู่เห็นลูกมันก็สุก ไม่ได้เก็บนะครับนะครับ ประมาณนี้ครับใครที่ติดตามอยู่ก็ อย่าลืมนะครับกลับไปดูสวนของตัวเองนะครับลองกลับไปใช้ ตอนนี้ผมไม่เอาออกเลยไหมฮะกิ่งเล็กนะฮะ กิ่งเล็กไม่ไม่ไม่เลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงลูกไม่ไหวไม่ไหวเพราะมันอยู่ปลายกิ่งนะครับ ตอนนี้จริงๆเดี๋ยวเราจะต้องตัดทิ้งนะตัดตรงนี้ทิ้ง ตัดทิ้งเลยนะครับกิ่งนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเอาไว้เป็นครูไว้เป็นครูให้กับการเรียนรู้ของ ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับคนอื่นต่อไปนะครับ ฝากติดตามนะครับใน Facebook YouTube นะครับถูกใจกด ไลค์นะครับมีประโยชน์ต่อคนอื่นกดแชร์ครับ นะฮะ แล้วก็ ถ้าติดจากติดตามสาระดีๆที่ผมนำเสนออยู่ตลอดมานะครับก็ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ก็กดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ